โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา รีวิวนะคะ เปิดกล่องอุปกรณ์ เครื่องทำมาร์กหน้ารีวิววิธีการใช้วิธีการทำเนาะก็แต่เดี๋ยวตอนนี้ขออัปเดตสินค้าก่อนนะคะ เป็นอัปเดตรอบสุดท้ายแล้วนะ คือแปรงมีครบทุกชิ้นทุกอย่างทุกแบบนะคะ ยกเว้น Real Techniques 6 ชิ้นอย่างเดียวนะคะ นอกนั้น Real Techniques รุ่นอื่นมีหมดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องม้วนผมหนีบผมอะไรเนี้ยมีหมดครบทุกอย่างนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ แล้วสินค้าตอนนี้ขายดีมากๆนะคะ ก็ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ของเพิ่งเข้าไทยเลยนะคะ น้องเกดเป็นรายแรก ๆ เลยที่ได้มานะคะ ก็ เดี๋ยวของน่าจะขาดตลาดแล้วแหละโอเคนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็รีบนะคะ น้องเกดขายถูกที่สุดแล้วนะคะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ จะมีถ้วยตวงนะคะ มีถ้วยตวงมาให้นะคะ แล้วก็มีกระบอกนะคะ เป็นกระบอกปั่นแล้วก็ตรงนี้จะมีชิ้นส่วนของเขาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ คือเราต้องใส่ลงไปในนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆนะ อ่ะแล้วก็ เป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่องของเขาเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะ มีแผ่นมาร์กหน้าแถมมาให้นะคะ แล้วก็มีซองคอลลาเจนนะคะ มีซองคอลลาเจนด้วย 30 ซองแถมมาให้เลยนะคะ แล้วก็ มีคู่มือค่ะ คู่มือวิธีใช้อ่านอันนี้แล้วก็รู้เรื่องนะคะ ตอนแรกก็ทำไม่เป็นหรอกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่ก็ดูคลิปน้องเกดก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ ให้มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันล่างด้านล่างค่ะ ชั้นล่างนะคะ ก็ จะเป็นอันนี้เลย เป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง มันก็จะมีฐานตรงนี้มาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดออกได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรารีวิวอีกที ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีถาดอันนี้นะคะ มีถาดอันนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีฝานะคะ ฝาที่เอาไว้เกลี่ยนู่นนี่นั่นเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันให้ดูค่ะ โอเคค่ะ ก็เจ้าฐานตัวนี้เนาะ แล้วก็เราก็ เอาอันนี้นะคะ แผ่นอันนี้วางลงไปนะคะ หามุมเขาให้เจอนะเสร็จปุ๊บลงไปละ แล้วก็มีฝาปิดนะคะ มันก็จะมีล็อกตรงนี้ นี่มันจะมีสลักตรงนี้นะคะ ก็เอาไอ้มุมไอ้จุดๆตรงเนี้ย นะคะ ให้มันเข้ากันกึกมันก็จะเข้ากันเข้าล็อกกันแล้วนะ ต่อมานะคะก็เครื่องนี้นะคะ อันนี้มันก็วางไว้ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็บิดนะคะ วางลงไปแล้วก็หมุนกึกหนึ่งให้มันเข้าล็อกนะคะต่อมานะคะไอ้เครื่องนี้นะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะเป็นแบบหัวตัดๆตรงนี้มันก็จะพอดีกับอันนี้เข้าใจป่ะ แล้วก็เสียบลงไปให้ตรงด้านของเขานะคะ เสียบลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้มีปุ่มกดเปิดปิดสวิตช์นะคะ แล้วตรงนี้ก็ใส่ได้ก็คือสรุปว่าไอ้เครื่องไอ้สรุปว่าไอ้ตัวหัวอันเนี้ยมันต้องใส่ทั้งอันนี้ แล้วก็ทั้งตรงนี้เข้าใจป่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยที่น้องเกดใช้นะคะ ก็คือจะมีเป็นแครอทนะคะ แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็แตงกวานะคะ3อย่างนี้เนาะก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าราคาถูกแล้วก็วิตามินเขาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังเหลือเกินนะคะสำหรับการบำรุงผิวหน้าเนาะก็โอเค แล้วก็น้ำที่ใช้นะคะน้องเกดใช้เป็นน้ำเกลือค่ะ ที่แบบใช้ล้างแผลสำหรับคนเป็นสิวนู่นนี่นั่นเนาะเราสามารถใส่ครีมใส่อะไรต่างๆ เซรั่มนู่นนี่นั่นนะคะมาร์กหน้าหรืออะไรปกติที่เราใส่ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะใช้เป็นน้ำเกลือดีกว่าเนาะเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นสิวดีท็อกหน้าอะไรแบบนี้ใช้เป็นน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลล้างหน้าอะไรเงี้ยตามร้านขายยาก็ได้นะคะ ใช้เลยตวงไป 100 ml นะคะเขาก็จะมีบอก โอเคค่ะนะคะแล้วก็เอาผักผลไม้เราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทใส่แตงกวาใส่มะม่วงทุเรียนลองกองลำไยเงาะอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะน้องเกดใส่น้ำเกลือลงไปนะคะของน้องเกดนะ แล้วก็เราก็ใส่ผงคอลลาเจนนะคะ ที่เขาแถมมาให้เนาะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะมันจะมีสลักอยู่อะเพื่อนๆดูได้รู้จะรู้เรื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาแผ่นมาร์กหน้าที่เขาแถมมาให้นี่แหละ คือถ้ามันหมดนะคะ คือเพื่อนๆอุปกรณ์พวกนี้มันหาซื้อได้แบบทั่วๆไปอยู่แล้วอะเข้าใจป่ะ น้องเกดคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะยากอะต่อมาเราก็ปิดฝาลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องเกดจะกดสวิตช์ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแตงกวาน้ำอะไรของเรานะคะ ก็จะอยู่ในนี้ คือความจริงน้องเกดไม่ค่อยอยากปั่นให้ละเอียดเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามันปั่นถ้าแบบ มันละเอียดเกินไปก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้อะไร เราก็เปิดฝานะคะ แล้วเราก็เทนะคะของเราลงไปบนนี้เลย ถ้าปั่นไม่ละเอียดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือต้องปั่นให้ละเอียดกว่านี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอาไอ้เครื่องนี้นะคะ ไอ้ที่ตอนแรกที่เราทำนี่แหละนะคะ มาปักลงตรงนี้นะคะ ตามเห็นป่ะเห็นสลักมันว่า ก็ปักตามลงไป แล้วก็เปิดเครื่องชีก็จะหมุนเกลี่ยทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอามาร์กออกมาใช้ได้นะคะ รอให้มันแบบซึมลงแผ่นนั่นโน่นนี่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะพอปล่อยให้ชีซึมนะ เราก็เอามาร์กมาใช้ได้เลย ในคู่มือนะคะก็จะบอกว่าเอ้ยอันนี้โดนน้ำได้นะอันนี้โดนน้ำไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการ save อย่างที่เห็นก็คือไอตัวฐานนี้ห้ามโดนน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะไอตัว control นี้ห้ามโดนน้ำนะคะ ส่วนปริมาณในการใช้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะเยอะเกินนะคะ ไม่งั้นมันจะล้นแบบน้องเกมเมื่อกี้หรือถ้าเยอะเกิน เราก็มากับคนที่บ้านเลยค่ะ หยิบมา2คน2แผ่นมาร์กเลยนะคะ เทอย่างละครึ่ง2-3แผ่นเนี้ยใช้ไปเลยเยอะๆเลิศๆนะคะ